โซโล่นะคะหลบแพลบค่ะจัดงานวงก่อนนะจ๊ะ YG ค่ะออกมาประกาศนะคะกับโปรเจกต์4+1 ค่ะจัดอย่างยิ่งใหญ่ใน Blackpink The Movie ก็คือจะมีภาพยนตร์นะคะที่ผลิตขึ้นมาใหม่ค่ะเป็นเรื่องราวของ4สาว blackpink นะคะทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะฉลองครบรอบ 5 ปีค่ะก็จะออกฉายนะคะใน CGV พร้อมกันทั้งในเกาหลีแล้วก็ทั่วโลกกว่า 100 ประเทศกันเลยทีเดียวค่ะในฤดูร้อนนะคะที่จะถึงนี้ค่ะซึ่งก็มีการคาดการณ์กันนะว่าจะเป็นวันที่ 8 สิงหาคมนะคะซึ่งมันจะตรงกันกับวันเดบิวต์ของ blackpink ก็เห็นว่านะคะภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะจะแบ่งเป็นหลายส่วนอยู่เหมือนกันค่ะอย่างเช่น Memory Room นะคะก็จะเปิดเผยถึงความทรงจำในช่วง 5 ปีนับตั้งแต่ blackpink เดบิวต์กันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็จะมีเปิดเผยนะคะเกี่ยวกับความงามที่แตกต่างของ member แต่ละคนนะคะรวมไปถึงมีสัมภาษณ์พิเศษค่ะที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนอีกด้วยนะคะแล้วก็เห็นบอกว่านะคะ CGV ก็คือโรงภาพยนตร์ของเกาหลีค่ะเขาจะเตรียมฉาย The Movie นะคะไว้หลายแบบมีทั้งแบบ Screen X นะคะซึ่งก็จะฉายหนังแบบ 3 จอค่ะแล้วก็จะมีแบบ 4DX ซึ่งก็จะช่วยเสริมเรื่องเอฟเฟกต์ให้ sound เสียงมันคล้ายๆกับในคอนเสิร์ตอะไรแบบนี้ค่ะก็เอาเป็นว่านะคะจะมีงานกลุ่มค่ะ The Movie นะคะมาให้ดูก่อนนะแล้วในไทยเนี่ยจะได้ดูไหมอันนี้คือคำถามแรกเลยนะคะก็เลยไปดูนะว่าตอนนี้เมืองไทยเนี่ยฉายได้หรือเปล่านะคะเห็นในประกาศของกทม.ในเดือนเมษายนที่ผ่านมาก็คือโรงภาพยนตร์เนี่ยยังฉายได้ตามปกตินะคะแต่ต้องปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดนะคะดังนั้นในไทยก็น่าจะได้ดูเหมือนกับประเทศอื่นๆเขานะส่วนเรื่องราคาตั๋วเนี่ยแอดไม่แน่ใจนะคะไม่ทราบเหมือนกันว่าจะราคาเท่าไหร่นะคะแต่ยังไงก็เก็บตังค์เอาไว้ก่อนรอเลยแล้วกันค่ะก็กว่าจะฉายก็น่าจะประมาณสิงหาใช่ไหมอันนี้ก็เตรียมตัวรอกันได้เลยนะคะส่วนงานดูฟรีนะคะของทาง Globe Telecom อันนี้ก็น่าตื่นเต้นเพราะว่าจะถึงแล้วนะคะเห็นเขาเริ่มประกาศนับถอยหลังกันแล้วนะคะจะฉายในวันที่ 18 มิถุนายนที่จะถึงนี้นะคะใน Show You Like That ค่ะก็เขาแจ้งตรงนี้ว่า 2 ทุ่มที่ฟิลิปปินส์นะคะก็ ฟิลิปปินส์จะเร็วกว่าไทย 1 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นก็ประมาณ 1 ทุ่มไทยนะน่าจะได้ดูกันนะคะก็สามารถไปกดติดตามนะคะดูได้ผ่านทาง Facebook ของเขาค่ะมีการตั้งกลุ่มขึ้นมาแล้วนะคะก็เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ปักหมุดเอาไว้ที่คอมเมนต์แรกให้แล้วกันนะคะ ก็มาอัปเดตข่าวสารกันนะคะส่วนเรื่องโซโล่นั้นนะคะยังไม่มีความคืบหน้าค่ะแต่เรื่องของงานวงนะคะก็มาก่อนเนาะก็มาให้เราได้หายคิดถึงกันค่ะก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า